ราชินีอาศัยอยู่ในปราสาทที่สวยงามเธอมีลูกสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอใฝ่ฝันถึงเด็กคนนั้น มีผมสีดำ และผิวสีขาวราวกับหิมะดังนั้นพวกเขาจึงตั้งชื่อเธอว่าสโนไวท์ไม่นานราชินีก็สิ้นพระชนม์กษัตริย์ไม่โศกเศร้าเป็นเวลานาน1 ปีต่อมาเขาก็พาราชินีองค์ใหม่เข้าวังเธอสวยแต่โกรธผู้หญิงคนนั้นนำกระจกวิเศษติดตัวไปด้วยทุกวันเธอชื่นชมภาพสะท้อนของเธอในตัวเขาและถามคำถามเดียวกันกับเขาว่าใครสวยที่สุดในโลกกระจกบอกแต่ความจริงเสมอดังนั้นจึงยกย่องความงามของราชินีอย่างตรงไปตรงมาและผู้หญิงคนนั้นก็มีความสุข สโนไวท์เติบโตขึ้น และทุกๆปีความงามของเธอก็เบ่งบานสดใส และอีกครั้งเมื่อพูดกับกระจกราชินีก็ได้ยินตอบว่าตอนนี้เธอไม่ได้สวยที่สุดในโลกแต่เป็นสโนไวท์ราชินีจะไม่ทนอยู่ในวังของเธอเอง เธอสั่งให้คนรับใช้ที่ซื่อสัตย์ของเธอนำเจ้าหญิงไปสู่พุ่มไม้ที่ไม่มีใครยอมรับ และสังหารแต่คนรับใช้ไม่สามารถฆ่าสาวหวานได้ไม่เห็นแก่ราชินีเขาพาเจ้าหญิงเข้าไปในป่ามืดและปล่อยเธอไปและเขาเองก็กลับไปที่ปราสาทและบอกกับราชินีว่าเขาทำตามคำสั่งของเธอ เป็นเวลานานที่เจ้าหญิงเดินไปในป่าระหว่างทางเธอได้รับความช่วยเหลือจากชาวป่าทุกประเภทสโนไวท์ใจดีกับพวกเขามากดังนั้นพวกเขาจึงกลายเป็นเพื่อนที่แข็งแกร่งในตอนเย็นเจ้าหญิงบังเอิญสะดุดกับบ้านหลังเล็กๆเธอเดินเข้าไปดูว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านโต๊ะสำหรับ7 คน และมีเตียงเด็กทารก7 เตียงในห้องนอนและทุกอย่างในบ้านหลังนี้มีขนาดเล็กมาก ดังนั้นสโนไวท์จึงตระหนักว่ามีคนตัวเล็ก7 คนอาศัยอยู่ที่นี่หลังจากการเดินทางที่ยากลำบากและยาวนานเธอนอนลงบนเตียงข้างหนึ่งและหลับไปอย่างรวดเร็ว คนแคระทั้ง7กลับบ้านตอนดึกพวกเขาประหลาดใจมากกับการปรากฏตัวของแขกที่ไม่คาดคิดสโนไวท์ที่หลับไหลมีเสน่ห์มากจนคนแคระตัดสินใจปล่อยให้เธอนอนหลับและไม่ปลุกเธอเช้ามาแล้วสโนไวท์ตื่นขึ้นมาเห็นคนแคระทั้ง7แล้วกลัวแต่พวกเขารักเธอและหญิงสาวเล่าถึงปัญหาของเธอพวกเขาชอบสโนไวท์ทันที และคนแคระก็เชิญเธอให้อยู่กับพวกเขายิ่งไปกว่านั้นเธอตกลงที่จะดูแลบ้านทำอาหารซักผ้า และทำความสะอาดทุกเช้าคนแคระไปที่ภูเขาเพื่อขุดทองและเพชรพลอย และกลับมาตอนดึกออกจากงานพวกเขาเตือนสโนไวท์เพื่อให้เธอกลัวแม่เลี้ยงใจ อายและอย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้าเข้ามา ในตอนนี้ราชินีตามปกติไปที่ห้องแห่งความลับเพื่อคุยกับกระจกวิเศษ แต่จู่ๆกระจกก็บอกว่า เธอไม่ได้สวยที่สุดในโลก แต่เป็นสโนไวท์ว่าเจ้าหญิงยังมีชีวิตอยู่และอาศัยอยู่กับโนมในบ้านราชินีโกรธมาก และตัดสินใจที่จะจัดการกับสโนไวท์ด้วยตัวเอง เธอไปที่ห้องแห่งความลับและปรุงแอปเปิลพิษที่นั่นข้างนอกสวยมาก แต่ถ้ามีใครกินแม้แต่ชิ้นเดียวเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน เมื่อแอปเปิลพร้อมราชินีเปลี่ยนเป็นพ่อค้าเก่า และมาที่บ้านของคนแคระเมื่อเห็นหญิงชราพูดหวานสโนไวท์รู้สึกเสียใจกับเธอเธอไม่สงสัยอะไร และออกจากบ้านไป หญิงชราปฏิบัติต่อเด็กสาวด้วยแอปเปิลสุกและบอกว่าถ้าเธอกินแอปเปิลนี้ เธอจะยังเด็กและสวยตลอดไปสโนไวท์เชื่อเธอ และทันทีที่เธอกัดแอปเปิลเธอก็ล้มลงตายและหยุดหายใจ ราชินีที่พึงพอใจก็ไปที่พระราชวัง ในตอนเย็นคนแคระกลับจากทำงาน และเห็นสโนไวท์นอนอยู่ที่พื้นเธอไม่หายใจพวกเขาร้องไห้ดังมาก และเสียใจที่ได้ยินเสียงร้องไห้ของเจ้าชายรูปหล่อที่กำลังล่าสัตว์อยู่ในป่าใกล้ๆเป็นที่น่าสนใจสำหรับเขาว่าเสียงหอนแบบไหนที่ทำให้สัตว์กลัวไปหมด และเมื่อเจ้าชายพบบ้านของคนแคระเขาก็เห็นสโนไวท์เธอสวยมากจนเจ้าชายหนุ่มตกหลุมรักเธอทันที เขาชักชวนคนแคระให้พาเธอไปที่ปราสาทด้วย เพราะที่นั่นเขามีหมอที่สามารถรักษาสโนไวท์ได้คนแคระยอมให้มัน จากนั้นเจ้าชายก็สั่งให้คนรับใช้ของเขาแบกเจ้าหญิงไว้บนบ่า และเมื่อพวกเขากำลังอุ้มเธออยู่ก็เกิดเหตุการณ์ที่คนรับใช้สะดุดพุ่มไม้บางส่วน และจากการกระทบกระแทกชิ้นหนึ่งของแอปเปิลพิษหลุดออกจากปากของสโนไวท์และเธอก็ตื่นขึ้น เมื่อเห็นเจ้าชายหนุ่มหญิงสาวก็ตกหลุมรักเขา และตกลงที่จะแต่งงานกับเขาพวกเขายังเชิญแม่เลี้ยงที่ชั่วร้ายของพวกเขาไปงานแต่งงานด้วยความโกรธที่สโนไวท์ยังมีชีวิตอยู่และตอนนี้ชีวิตที่ยืนยาว และมีความสุขกำลังรอเธออยู่ราชินี จึงทุบกระจกวิเศษ และไม่เคยมองเข้าไปอีก
การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกษัตริย์องค์หนึ่ง ที่มีลูกสาวที่สวยงาม 12 คน พวกเขาทั้งหมดอาศัยอยู่ด้วยกันในห้องขนาดใหญ่ และสวยงามกษัตริย์ชื่นชอบเจ้าหญิงมาก และเลี้ยงดูพวกเขาอย่างรุนแรง เมื่อลูกสาวเข้านอนเขาปิดประตูด้วยกุญแจ แต่ทุกเช้ามีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น เมื่อเจ้าหญิงออกจากห้องรองเท้าของพวกเขาก็พังยับเยินราวกับว่าพวกเขาเต้นรำกันตลอดทั้งคืนพระราชาต้องซื้อรองเท้าใหม่ให้ลูกสาวทุกวัน ไม่มีใครสามารถไขปริศนาของเจ้าหญิงได้ ครั้งหนึ่งกษัตริย์สัญญาว่าจะแต่งงานกับลูกสาวคนหนึ่งของเขาหากมีใครมาไขปริศนารองเท้าได้ นอกจากนี้ผู้ชนะจะกลายเป็นทายาทของกษัตริย์ แต่คนบ้าระห่ำมีเวลาเพียง3 วัน 3 คืนสำหรับเรื่องนี้มิฉะนั้นเขาจะถูกประหารชีวิต ชายหนุ่มหลายคนจากอาณาจักรตลอดจนเจ้าชายต่างชาติมาเพื่อเสี่ยงโชคทั้งกลางวันและกลางคืน พวกเขาเฝ้าประตูห้องนอนของเจ้าหญิงทั้ง 12 คน แต่ไม่มีใครสามารถไขปริศนานี้ได้ ดังนั้นชายหนุ่มอีกคนจึงตัดสินใจเสี่ยงโชคระหว่างทางไปพระราชวังได้พบกับยายแก่เธอหิวมาก และขอขนมปังสักชิ้นชายหนุ่มให้อาหารแก่หญิงชราจนหมดคุณยายดีใจมาก เพราะไม่เคยมีใครใจดีกับเธอขนาดนี้ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณเธอจึงมอบเสื้อคลุมวิเศษให้ชายหนุ่ม
Thank you, thank you.
ซึ่งทำให้คนที่สวมมันมองไม่เห็น นอกจากนี้หญิงชรายังสั่งไม่ให้ดื่มอะไรที่เจ้าหญิงจะให้ชายหนุ่มขอบคุณเธอแล้วไปที่ปราสาท เมื่อชายหนุ่มมาถึงกษัตริย์ก็ทักทายเขาด้วยความยินดี และพาเขาไปที่ห้องของเจ้าหญิงชายหนุ่มเริ่มเฝ้าประตูของพวกเขาในตอนเย็นพี่สาวยื่นแก้วไวน์ให้เขาเด็กชายระหว่างทางหิว และกระหายน้ำไม่ให้เขาลืมคำพูดของยายแก่และดื่มจากแก้ว โดยไม่ลังเลไม่นานเขารู้สึกง่วง และหลับไปชายหนุ่มนอนหลับทั้งคืน และเมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็เป็นเวลาเช้าแล้วเขาตระหนักว่าเจ้าหญิงใส่ยานอนหลับไว้ในแก้วของเขาแล้ว ชายหนุ่มก็จำคำพูดของหญิงชราได้ ในตอนเย็นพี่สาวคนสุดท้องเสนอไวน์ให้เขาหนึ่งแก้ว แต่คราวนี้เขาระวังตัวชายหนุ่มรับแก้ว และขอบคุณเจ้าหญิง เมื่อเธอจากไปเขารินไวน์ลงในแจกันใกล้ๆ เมื่อตกกลางคืนชายหนุ่มก็สวมเสื้อคลุมวิเศษและมองไม่เห็นทันทีเขาเดินเข้าไปในห้องเจ้าหญิงอย่างเงียบๆและเห็นว่าเจ้าหญิงทุกคนสวมชุดบอลที่ดีที่สุดของพวกเขาจากนั้นพวกเขาก็ไปที่กำแพงและเริ่มฟังว่าชายหนุ่มกำลังหลับอยู่หรือไม่ชายหนุ่มเล่นไปด้วยและเริ่มกรนเบาๆเมื่อสาวๆมั่นใจว่าเขาหลับแล้วพี่สาวก็ย้ายเตียงของเธอในสถานที่เดียวกันทางเข้าลับเปิดออกและเหล่าจ้า ยอริงก็เริ่มลงมาชายหนุ่มเดินตามพวกเขาเมื่อขั้นตอนต่างสิ้นสุดลงพวกเขาพบว่าตัวเองอยู่ในป่าที่น่าทึ่งใบไม้บนต้นไม้เป็นทองคำบริสุทธิ์ชายหนุ่มถือกิ่งไม้หนึ่งกิ่งและเดินตามเจ้าหญิงไปหลังจากเดินทางไกลพวกเขาก็แวะที่ทะเลสาบเจ้าชายสุดหล่อ12คนรอสาวๆอยู่ในเรือแล้วเมื่อเจ้าหญิงขึ้นเรือเยาวชนที่มองไม่เห็นก็กระโดดเข้าไปในหนึ่งในนั้นด้วยเจ้าชายพาพวกเขาข้ามแม่น้ำและลงเอยที่ปราสาทขนาดใหญ่ที่สวยงามเพลงที่ไพเราะฟังจากมันเข้าไปในปราสาทเจ้าหญิงก็เริ่มเต้นรำพวกเขาเต้นรำอย่างไม่ลดละตลอดทั้งคืน แน่นอนว่านี่ทำให้รองเท้าของพวกเขาใช้งานไม่ได้ในตอนเช้าเจ้าหญิงล่องเรือกลับไปที่ข้างบ้าน พวกเขาเดินผ่านป่าอีกครั้ง และขึ้นบันไดยาวไปยังห้องของพวกเขาชายหนุ่มดีใจที่เขาไขปริศนารองเท้าของเจ้าหญิงทั้ง 12 คนได้ ในไม่ช้ากษัตริย์ก็ปรากฏตัวต่อชายหนุ่มชายหนุ่มเล่าทุกอย่างที่เห็นตอนแรกกษัตริย์ไม่เชื่อเขาแต่เขาแสดงกิ่งไม้สีทองจากต้นไม้วิเศษกษัตริย์ตระหนักว่าชายหนุ่มกำลังพูดความจริง และรักษาสัญญาเขาอนุญาตให้ชายหนุ่มแต่งงานกับเจ้าหญิง 12 คนใดก็ได้ชายหนุ่มเลือกน้องสาวคนเล็ก เพราะตกหลุมรักแรกพบหลังจากนั้น ไม่นานชายหนุ่มและเจ้าหญิงองค์เล็กก็ได้แต่งงานกันและพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป